สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม PIE EXZENFIRE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม I The Horror Game นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดง่ายนะโหมดง่ายผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน ผมเคยเล่นแต่ปานกลาง จะเป็นยังไงมาดูกัน โอ้ระดับง่ายมันแค่แค่เก็บสิบสองถุงเองอะอืม ใครที่เข้ามาดูช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเค โอเคงั้นต้องไปเก็บกันเลยอ๋อ โอเคครับได้อืม โอเคครับไป อือหือเผลอไปกดเปียโนโอ้โห หลอนเลยครับทีนี้ ลืมเก็บ มือมาแตะไม่โดนอ่ะเออโอ้ลูกโซ่อันเก่า ไขปริศนาแล้วมันจะมีอะไร เออ มันอยู่ไหน หวังว่ามันยังไม่มานะ โอเค หวังว่ามึงยังไม่มานะครับไอ้ไอ้กระสือ โอ้โห อ่าเฮ้ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วอืม ไอ้กระสือมึงช้าจังล่ะ มึงมันช้า อยู่ตรงนาฬิกา เยอะเยอะ อือหือไอ้เชี่ยหลอกดาวผมไอผมเหลือหนึ่งดวงแล้ว ไอ้ชี่เกมนี้กวนตีนผมอ่ะ อายกูเหลืออายกูเหลือแม่งดวงเดียวแล้วไอ้เชี่ยลิ้นพันหมด อายผมเหลือดวงเดียวแล้วอะ ถ้ามีคำหยาบผมขออภัยจริงๆนะครับ มีคำหยาบนะผมขออภัยด้วย นะครับ อืม อืม ครบแล้วเดี๋ยวหาทางออก อ้าวลืม อืมแล้วกุญแจใต้ดินแต่ผมไม่โยงผมกลัว เออ เก็บดิ มีอะไรตรงไหนเก็บให้หมดเลย ไม่มีนะฝั่งนี้ มึงอยู่ใต้ดินใช่ไหม แต่ขออย่าลง ขออย่าลง อือหือดีมาก กลับมาจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยกระสือขึ้นมา ขึ้นมา ไอ้กระสือเวน อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะ มึงนะมึง มึงนะมึง กูจะออกไปแล้ว อืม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  โอเคครับ แมปง่ายก็ประมาณนี้นะครับ อืม ไม่เคยเล่นเหมือนกันอะนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้า วันเสาร์เดี๋ยวผมมาเล่น Minecraft นะ วันอาทิตย์ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ